ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับลุงพงษ์คนไทภูครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามาอยู่ที่วัดสักกะวัน หรือว่าวัดภูกุ้มข้าว ตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ครับ ที่วัดสักกะวันเพิ่นมีงานพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายพระเทพมงคลวชิรมุนีครับ หรือว่าหลวงปู่หาสุภโรครับ เนื่องในวันครบรอบมรณกาล 1 ปี เว้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็คือ ครบรอบหลวงปู่หาสุภโร เพิ่นได้ละสังขาร 1 ปีครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีพิธีมหาพุทธาภิเษกครับ เหรียญรุ่นมหาเศรษฐี มหาบารมี หลวงปู่หาสุภโรครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องบ้านเฮานะครับ มาชมบรรยากาศบริเวณภายในงานนะครับ เดี๋ยวตามลุงพงษ์มาชมนำกันครับ
ขอเจริญพรคณะญาติโยมศรัทธาที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่พระเดชพระคุณพระเทพมงคลวชิระมุนี หรือว่าหลวงปู่หาสุภโล วันนี้เป็นวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 เป็นวันครบรอบปีชาตกาลปีที่ 1 ในวันครบรอบวันมรณภาพของหลวงปู่หาสุภโร เพราะฉะนั้นในวันนี้ในช่วงเวลา 13 นาฬิกา จะเป็นพิธีทำบุญทักขิณานุปทาน เจริญพระพุทธมนต์ ถวายผ้าไตรบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศล ทำบุญน้อมใจรำลึกนึกถึงพระเดชพระคุณท่าน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีบวงสรวง เพื่อที่จะทำการพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นมหาเศรษฐีมหาบารมี เพื่อที่จะนำรายได้มาสมทบทุนก่อสร้างวิหารแก้วที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้ปรารภ เพื่อที่จะให้บรรจุเครื่องอัฐบริขาร ตลอดจนธรรมเทศนาที่คณะลูกหลานหรือว่าศรัทธาผู้ที่เป็นสายบุญในความศรัทธาของหลวงปู่จะได้เข้าไปกราบไปไหว้ แล้วก็ไปน้อมใจรำลึกนึกถึงคำสอนขององค์หลวงปู่ภายในวิหารแก้ว เพราะฉะนั้นเจริญพรคณะลูกศิษย์ลูกหาสายบุญผู้ที่มีความศรัทธาในหลวงปู่หาได้รับรู้ว่าวันนี้เป็นปีครบรอบปีชาตกาลปีแรก หรือว่าปีที่ 1 ที่เราจะได้น้อมใจรำลึกนึกถึงคุณงามความดีหลวงปู่ท่าน นั้นภายในบริเวณงานที่กำลังเตรียมก็คือบริเวณจัดงานที่จะ ทำพิธีบวงสรวงในบริเวณงานที่จะทำพิธีพุทธาภิเษกได้อาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมวิวิทย์วัดประชานิยมอำเภอ เมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มาเป็นองค์ประธาน แล้วก็ พระเถรานุเถระที่จะมานั่งปกอีกหลายๆรูปหลายๆท่านด้วยกัน เพราะฉะนั้นในเวลา ประมาณบ่าย 2 โมงพิธีที่จะทำพิธีพุทธาภิเษกเพื่อที่จะให้ เราได้ ร่วมพิธีก็ขอเจริญพรคณะญาติโยมทุกท่านที่ รู้ข่าวตลอดจนที่กำลังเดินทางมาได้เข้าร่วมพิธีเพื่อที่จะให้เป็นมงคลของเราจริงๆในปีนี้ขอเจริญพร ท่านทุกคนญาติโยม ยกออกยกพระสยามเทวาธิราชออกมาก่อน ยังระวังมันระวังไปโดนของอื่น เอาเทียนอะไรเอาเทียนนั้นออกมา โยมวางตรงนั้นได้เลยนะถ้าเป็นลังก็หาพานใส่ดีๆออกจากลัง โยมประจงนี่ ใบสีน้อยเอามา ใบสีน้อยไล่ดูนะมันยัง มันขาวขาวเหลือง ขาวทองขาวทองเนี่ยนะ เงินทองเงินทองเพราะฉะนั้นมันมีบางอันที่เขาตั้งเป็นทองแล้วเป็นเงินคู่กันอยู่ต้องไล่เช็คให้ดู
การ เดินนั่งภาวนาทำกรรมฐานเนี่ย นี้ตอนนี้ ผมไม่รู้มาก่อน ว่าวัด ได้ให้ยาขนาดไหน เพราะ บางคน ให้หลับตาอย่างนั้น ถ้าลืมตาไม่ได้ มันเจ็บแล้วร้องไห้มา ประเดี๋ยวมันก็หายไป มันมีความทุกข์ เราต้องแผ่เมตตา คือตั้งพรหมวิหารไว้ เมตตาปรารถนาให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีความสุข กรุณาช่วย ให้ พอไปนั่งกรรมฐาน ไปในภาษา เห็นไดโนเสาร์ นั่งไปนั่งมา ก็เลยนะแนะให้พระภิกษุลงวัด มันมีที่ซ่อนเร้น เพราะว่าเป็นภูเขา ก็จะมี ได้สามารถบอกได้ ต่างๆ ก็ไม่ได้
ตัวนี้จะเป็นมีหลายรุ่นนะ มีหลายรุ่น ของนายต้องรุ่นนี้นะ
เพิ่งเอามาลงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนความร้อนแล้วหัวมันจะงอ บางทีมันจะคอจะพับหน่อยนะบางทีนะ มาต่อลงจากเส้นใหญ่เลยต่อให้เป็น แต่ว่าก็คือให้ดูความเหมาะสมในช่วงที่มีพิธี ว่าจุดไหนที่เราสามารถที่จะเดิน จุดไหนที่เรา ผู้ที่ ไม่ได้มาร่วมพิธีได้เห็น แล้วก็ได้รู้ แล้วก็จะได้อนุโมทนาสาธุการ ให้พวกเราได้ มีอานิสงส์ร่วมกัน ตอนนี้กำลังจัดเตรียมพิธีทีมโดย ครูบาแม่น จาก วัดเชือก แล้วก็อาจารย์อุ๊ด นำทีม
ครับ สวัสดีครับ ญาติธรรมมาจากไสครับ คำน้อย อยู่ไสครับเนี่ย
คำน้อย หนองกรุงศรีจ้ะ
อ๋อ อยู่อำเภอหนองกรุงศรี
จ้า
อ๋อ ครับ มาร่วมพุทธาภิเษกเนาะครับเนาะ
จ้า
หลวงปู่หาสุภโรนะครับ อนุโมทนาสาธุนำเด้อครับ ครับ สาธุครับ ญาติธรรมมาจากไสครับ
มาแต่ไกลอยู่จ้า
จากไกล
ปากน้ำจ้า
โอ้ ครับ สาธุนำครับ
สุดหล่อของฉันเอง
ญาติธรรมมาจากไสครับ
กาฬสินธุ์ครับ
อยู่กาฬสินธุ์
บ้านโนนสาด
อ๋อครับ บ้านโนนชาติ
ครับ
อยู่อำเภอใดครับ
สมเด็จครับ
อยู่อำเภอสมเด็จ เอ้า วัดเดียวกันกับอันพระอาจารย์สมพรตัวนี้
ครับ
อ๋อครับ อนุโมทนาสาธุเด้อครับ ครับ ครับ น้องๆทหารมาจากไสครับ
มาแต่สกลครับ
สกลนคร
สถานีรายงานภูเขียว
รายชื่อ
ครับ ร.3บ่ครับ
ของกองบิน 23 ครับ
กองบิน 23 อ๋อครับ มาร่วมพุทธาภิเษกหลวงปู่หาสุภโร ครับผม อยู่ฮอดจักโมงครับเนี่ย
แล้วงานครับ
เสร็จงานนะครับ
รายชื่อที่จะถวายพระ
สาธุนำเด้อครับ ครับ ครับ สาธุครับ
ขอราย อาจารย์มหาครับผม ให้ขอรายชื่อพระ
ครับในช่วงที่รอท่านประธานในพิธีนะครับ ผมขออนุญาตได้เรียนถึงกำหนดการนะครับ พิธีบำเพ็ญกุศล ที่ท่านแขกผู้มีเกียรติได้ประสบอยู่ขณะนี้นะครับ ก็มีความพร้อมเพรียงนะครับ ญาติธรรม หัวหน้าส่วนนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ก็พร้อมนะครับ ก็เมื่อประธานมาถึงพิธีนะครับ ท่านพักสักครู่ก็จะได้กราบเรียนเชิญทางท่านประธานได้ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ อาราธนาศีลรับศีล นะครับ ประธานกรวดน้ำรับพรนะครับ ในส่วนของพิธี บำเพ็ญอุทิศถวายพระเทพมงคลราชบารมีก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ และพิธีบวงสรวงเข้าสู่พิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล รุ่นมหาเศรษฐีมหาบารมีนะครับ จะเริ่มขึ้นเวลาประมาณ 14 นาฬิกา 15 นาที นะครับ เมื่อทุกฝ่ายพร้อมนะครับ 15 นาฬิกา 9 นาที ท่านพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรนิวิทย์ วัดประชานิยมนะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 นะครับผม จะเป็นองค์จุดเทียนชัยนะครับ พระสงฆ์สวดคาถาพุทธาภิเษก พระเถรานุเถระนั่งปกอธิษฐานจิตนะครับ ซึ่ง รายชื่อนะครับ พระเถรานุเถระนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ นำเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติได้ทราบนะครับ ครับก็นับว่าเป็นห่วงที่สำคัญนะครับ ที่พุทธศาสนิกชนตลอดทั้งศิษยานุศิษย์